จริงๆ แล้วอาบูเป็นหมาที่เคยเป็นลูกค้ามาก่อน แล้วก็ถูกเลื่อนขั้นกลายเป็นหมาจริง ๆ ของเจ้าของร้านเลยครับ แต่โพสต์นี้ขอพูดดักไว้ก่อนว่าคุณลูกค้าไม่สามารถเอาน้องมาทิ้งที่ร้านได้นะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ลูกค้าเอามาทิ้งนะครับเขาเป็นหมาของเพื่อนนะครับ อยู่พิษณุโลก ทุกครั้งที่เขาขึ้นมากรุงเทพเนี่ยเขาก็จะนึกถึงเรา เพราะว่าเราเปิดร้าน grooming เนาะ เมื่อก่อนไม่ได้ชื่ออาบูนะ ชื่อสิงห์เขาจะเอาเจ้าสิงห์เนี่ยมาอาบน้ำเราอาทิตย์หนึ่งก็จะเจอกันอ่ะเขากลับพิษณุโลก พอเขาขึ้นมาทำธุระที่กรุงเทพเขาก็จะพาเจ้าสิงห์มาอาบน้ำเราก็เป็นคนช่วยดีไซน์ทรงขนทรงผมให้เขาแบบเสร็จสรรพเลย จนเวลาผ่านไปเจ้าสิงห์อายุ ห้า เดือน เราก็ได้รับข้อความว่ามีความจำเป็นที่จะต้องให้เขามาอยู่ด้วยนะ ถ้าเราสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรก็แต่ว่าก็คงต้องหาเจ้าของใหม่จริงๆ เพราะว่าตอนนั้นทางบ้านแบบมีปัญหาเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็คือปฏิเสธไม่เอายังไงก็ไม่เอา เพราะว่าตอนนั้นหมาเยอะมากมี Captain Quint มีหญิงโมมีเควินมีมอลลี่เนาะแล้วเราไม่พร้อมที่จะรับอีกตัวหนึ่งเราไม่อยากรับเพิ่มอะแต่ว่าวันนั้นเขาขึ้นมากรุงเทพพอดีก็เลยนัดกินข้าวกัน เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยมาด้วย แต่เราก็บอกว่าโอเคยังไงเราก็ไม่เอานะ มันเราเลี้ยงไม่ไหวแล้วนะเราก็กินข้าวพอกินเสร็จเขาบอกเออวันนี้พี่เอาน้องมาด้วยไม่ล่ำลากันหน่อยเหรอเขาก็เอาออกมาจากกระเป๋าหยิบออกมาคุณเจ้าสิงห์ก็สวัสดีครับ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 แล้วเราก็เลยแบบ เข้าใจใช่ไหมก็เลยอุ้มกลับบ้าน แล้วก็บอกพี่เขานะครับว่าเดี๋ยวผมต้องขอเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อจากสิงห์เป็นอาบูบู